8 คำกริยาภาษาจีนที่เกี่ยวข้องกับมือ ก่อนที่เราจะไปดูความหมายและตัวอย่างประโยค เพื่อนๆลองดูคำกริยา 8 คำนี้จะเห็นว่าทั้ง 8 คำนี้มีอะไรที่เหมือนกันครับ ถูกต้องครับทุกตัวจะมีขีดข้างหน้าที่เหมือนกัน ขีดอักษรที่อยู่ข้างหน้าตัวนี้ เราเรียกว่า อักษรข้างมือ ภาษาจีนพูดว่าถีเฉาผัง ทำไมถึงเรียกว่าอักษรข้างมือ เพราะว่าเป็นอักษรที่อยู่ด้านข้าง และมีความเกี่ยวข้องกับมือ อักษรตัวไหนที่มีตัวนี้อยู่ข้างหน้า ความหมายของอักษรตัวนั้นจะมีความเกี่ยวข้องกับมือ เดี๋ยวเราไปดูความหมายและตัวอย่างประโยคกันครับ ทุย ทุย ผลัก ดัน ตัวอย่างประโยค你别推我你别推我เธออย่าผลักฉันสิ ลา ลา ดึง ตัวอย่างประโยค拉我上去拉我上去ดึงฉันขึ้นหน่อย เจียน เจียน เก็บ ตัวอย่างประโยค我捡到一本书我捡到一本书ฉันเก็บหนังสือได้หนึ่งเล่ม 找找หา ตัวอย่างประโยค我找不到我找不到ฉันหาไม่เจอ พาย พาย ตบ ตัวอย่างประโยค我们一起拍手我们一起拍手พวกเรามาตบมือด้วยกัน เป้า เป้า กอด อุ้ม ตัวอย่างประโยค 他抱不动我。他抱不动我。เขาอุ้มฉันไม่ไหว ถี ถี ถือ ตัวอย่างประโยค 他提着一个纸袋。他提着一个纸袋。เขาถือถุงกระดาษ ไถ ไถ ยก ตัวอย่างประโยค把椅子抬上车。把椅子抬上车。ยกเก้าอี้ขึ้นรถ。